สวัสดีครับ หนึ่งในเรื่องที่เพื่อนๆที่เริ่มใช้ Clubhouse สงสัยกันมากนั่นคือทำไมพอเริ่มใช้ไม่มีห้องภาษาไทยแสดงขึ้นมาแบบนี้เลย มีแต่ห้องภาษาอังกฤษ หรือภาษาอื่นๆ ไม่ต้องตกใจหรือกังวลใจไปครับ วิธีง่ายๆที่จะทำให้ห้องภาษาไทยแสดงขึ้นมา คือการไปติดตามผู้ใช้คนอื่นๆ ที่ใช้ภาษาไทยเอาไว้ก่อนเลยครับ เวลาที่เราติดตามใคร และผู้ใช้คนนั้นเข้าไปพูดในห้อง ก็จะมีการแจ้งเตือนให้เราทราบในแอป Clubhouse เลยครับ จากนั้นในห้องที่เราเข้าไปฟัง เราก็สามารถไปติดตามฟังคนอื่นๆ เพิ่มเติมได้ครับ การค้นหารายชื่อบุคคลเพื่อเริ่มติดตามทำได้ง่ายๆครับ ในหน้าจอของแอป Clubhouse ให้แตะปุ่มรูปแว่นขยายด้านบน จากนั้นพิมพ์ชื่อของคนที่เราต้องการค้นหาได้เลยครับ ซึ่งชื่อนี้เราอาจจะได้มาจาก Facebook ที่มีการแชร์กันมาโพสต์กันไว้ หรือเห็นจากที่ไหนก็พิมพ์ค้นหาได้เลยครับ หรือพิมพ์ข้อความที่ตรงกับไบโอหรือคำอธิบายประวัติที่ผู้ใช้คนนั้นๆ พิมพ์เอาไว้ ถ้าพิมพ์ตรงกันก็จะแสดงขึ้นมาเลยครับ เช่น ถ้าผมจะติดตามพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ผู้เขียนหนังสือ bestseller ในซีรีส์ฟาสต์ฟู้ดธุรกิจ และพิธีกรคนดัง แต่ก็ไม่แน่ใจว่าพี่ตุ้มใช้ชื่ออะไร ลองพิมพ์คำว่าหนุ่มเมืองจันทร์รายชื่อทั้งหมดที่ตรงกันหรือตรงกับไบโอก็จะแสดงขึ้นมา เราสามารถแตะเลือกได้เลยครับ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะ follow เพื่อติดตามได้เลย แล้วแตะไอคอนรูปกระดิ่ง เมนูจะแสดงขึ้นมาเพื่อให้เลือกได้ว่า เมื่อพี่ตุ้มพูดในห้องไหน ให้แจ้งเตือนเราทันทีหรือไม่ ด้วยการแตะ always หรือเตือนเสมอ sometimes เตือนเป็นบางครั้ง หรือ never ever ไม่ต้องเตือนเลยก็ได้ครับ เพียงเท่านี้เราก็จะเห็นห้องภาษาไทยแสดงเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วครับ จากนั้นเมื่อเราติดตามคนมากขึ้น ห้องที่เป็นภาษาไทยก็จะแสดงเพิ่มขึ้น เพื่อให้เราไปฟังเรื่องราวสารพัดได้ง่าย ๆ เลยครับ เพื่อนๆที่เริ่มใช้ Clubhouse เอาเทคนิคนี้ไปใช้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ